คนตายไปเกิดในนรก อยากให้และอยากได้อะไรจากคนเป็น ความทุกข์มากมายมีไว้อย่างเพียบพร้อมสมบูรณ์ทุกประการ ในดินแดนที่เรียกว่านรก การอยู่ก็สุดแสนจะลำบาก การกินก็สุดแสนจะลำบาก การยืน การเดิน การนอน การนั่ง ล้วนแต่สุดแสนจะลำบากทั้งนั้น จะไปไหนมาไหนก็ล้วนสุดแสนจะลำบาก ไม่มีคำว่าสุขสบาย สัตว์ไม่เคยรู้จักคำว่าสุข มนุษย์ทุกผู้ทุกนาม ล้วนหวาดสะดุ้งกลัวที่จะต้องไปเกิดในนรก นรกเป็นแดนแห่งความทุกข์ เป็นแดนเสวยผลแห่งบาปที่ได้กระทำไว้อย่างมากมายในภพภูมิก่อนๆ ผลบาปที่ทำไว้นั้นจะมาผลิดอกออกผลให้ได้เสวยในนรกนี้ หากผู้เขียนจะพูดเองว่า จะระบุถึงสิ่ง หรืออะไรสักอย่างที่เขาผู้ตายเหล่านั้นอยากให้หรืออยากได้อะไรจากคนเป็น ก็ดูจะเป็นการยัดเยียดความอยากได้ให้ผู้ตายไป เอาเป็นนั้นว่า ท่านทั้งหลายฟังความจากคนตายเองก็แล้วกัน แล้วท่านจะรู้ได้เองว่า คนตายเหล่านั้นอยากให้หรืออยากได้อะไรจากคนเป็น เชิญทัศนา เทพบุตรนันทิยะ กับเปรตเรวดี เมื่อครั้งที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ณ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน กรุงพาราณสี ตระกูลที่สมบูรณ์ด้วยศรัทธาตระกูลหนึ่ง มีบุตรชื่อนันทิยะ เขาเป็นอุบาสก ถึงพร้อมด้วยศรัทธา เป็นทายก เป็นทานบดี เป็นผู้บำรุงพระสงฆ์ บิดามารดาประสงค์จะนำหญิงสาวชื่อเรวดี ซึ่งเป็นธิดาของลุงมาให้เป็นภรรยา แต่นางไม่มีศรัทธา ไม่ชอบให้ทาน นันทิยะจึงไม่ต้องการ มารดาของนายนันทิยะพูดกับนางว่า แม่หนู เจ้ามาบ้านนี้แล้ว จงเอาโคไม้สดไหลทาที่นั่งของภิกษุสงฆ์ มันปูลาดอาสนะ ทั้งเชิงรองบาตร เวลาภิกษุทั้งหลายมาถึงก็จงไหว้ รับบาตรนิมนต์ให้นั่ง เอาที่กรองน้ำกรองน้ำดื่มถวายท่าน ล้างบาตรให้ในเวลาที่พระฉันเสร็จ หากทำได้เช่นนี้นางก็จะเป็นที่รักยิ่งสำหรับลูกฉัน นางก็ได้ทำตามนั้น ลำดับนั้น บิดามารดาบอกนายนันทิยะว่า นางเรวดีเป็นหญิงที่พอสั่งสอนได้ นางไม่ดื้อ เมื่อนันทิยะเห็นดีเห็นงามจึงจัดงานแต่งงานให้ นายนันทิยะกล่าวกับนางว่า ถ้าเธออุปถัมภ์บำรุงภิกษุสงฆ์และบิดามารดาของฉันด้วยความตั้งอกตั้งใจจริงๆ เธอก็จะอยู่ในบ้านนี้ได้อย่างสบาย ขอให้เธอจงตั้งใจทำให้ดี อย่าให้ขาดตกบกพร่องได้เป็นอันขาด นางรับว่าจะทำเช่นนั้น และทำตนเป็นเสมือนคนมีศรัทธาตลอดเวลา อนุวัตตามสามี จนคลอดบุตรสองคน บิดามารดาของนายนันทิยะตายจากไป ความเป็นใหญ่ทุกอย่างในบ้านตกอยู่แก่นางคนเดียว ฝ่ายนายนันทิยะเองก็ได้เป็นมหาทานบดีทำบุญทำทานให้มากยิ่งกว่าแต่ก่อน เขาเริ่มตั้งทานถวายภิกษุสงฆ์ เริ่มตั้งปากวัต คือหุงข้าวเป็นประจำที่ประตูบ้านไว้สำหรับคนยากไร้และคนเดินทางเป็นต้น เขาสร้างศาลาสี่หลังหลังละสี่ห้องที่อิสิปตนมหาวิหาร ให้จัดตั้งเตียงต่างเป็นต้นไว้อย่างดี ถวายมหาทานแด่ภิกษุสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข แล้วหลั่งน้ำทักษิโนทกลงในพระหัตถ์ของพระพุทธเจ้ามอบถวาย พร้อมกับการถวายน้ำทักษิโนทกนั่นเอง ก็ได้มีปราสาททิพย์ ล้วนแล้วไปด้วยรัตนะเจ็ดประการทั้งยาวและกว้างสิบสองโยชน์ โดยรอบสูงร้อยโยชน์เอิกกระเริกไปด้วยหมู่นางอัปสรพันหนึ่ง ได้ผุดขึ้นณสวรรค์ชั้นดาวดึงส์สำหรับนายนันทิยะนั้น คราวหนึ่ง ท่านพระมหาโมคคลานะ เที่ยวเทวจาริก เห็นปราสาทนั้นจึงถามพวกเทพบุตรที่มาไหว้ว่า นี่ปราสาทของใคร เทพบุตรทั้งหลายกล่าวว่า ข้าแต่ท่านผู้เจริญเจ้าของปราสาทหลังนี้ชื่อนันทิยะ เป็นบุตรของกุดุมพี กรุงพาราณสี ในโลกมนุษย์ เขาได้สร้างศาลาสี่หลังที่อิสิปตนมหาวิหารถวายแด่สงฆ์ ปราสาทหลังนี้บังเกิดขึ้นสำหรับนันทิยะนั้น แม้เหล่าเทพอัปสรที่บังเกิดในปราสาทก็ไหว้พระเถระกล่าวว่า ข้าแต่พระคุณเจ้าผู้เจริญ พวกดิฉันบังเกิดในปราสาทนี้ เพื่อเป็นบริจาริกาของอุบาสกชื่อนันทิยะกรุงพาราณสี ขอพระคุณเจ้าโปรดบอกแก่เขาทีว่าเหล่าเทพธิดาที่บังเกิดเพื่อเป็นบริจาริกาของท่าน เมื่อท่านชักช้าอยู่ก็งุ่นง่าน ชื่อว่าสมบัติในเทวโลกย่อมเป็นที่พอใจยิ่ง ผู้ตายจากโลกนี้แล้วไปเกิดในเทวโลกย่อมเป็นเหมือนผู้ทุบภาชนะดินแล้วรับเอาภาชนะทองฉะนั้น ขอพระคุณเจ้าโปรดบอกแก่เขาเพื่อให้เขามาในที่นี้ พระเถระรับคำแล้วรีบมาจากเทวโลกทูลถามพระพุทธเจ้าท่ามกลางบริษัทว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ทิพย์สมบัติย่อมบังเกิดคอยท่าคนที่ทำบุญแล้วแต่ยังอยู่ในโลกมนุษย์นี้หรือพระเจ้าข้า พระพุทธเจ้าตรัสว่า ดูก่อนโมคคัลลานะ ทิพย์สมบัติที่บังเกิดคอยท่านันทิยะในเทวโลก เธอได้เห็นเองแล้วไม่ใช่หรือ เหตุไรเธอจึงถามเรา เป็นความจริงอยู่ที่ว่าญาติมิตรและสหายผู้มีใจดี ย่อมยินดีต้อนรับบุคคลผู้ร้างแรมไปนาน แล้วกลับมาโดยสวัสดีจากที่ไกลฉันใด แม้บุญที่ทำแล้วก็ฉันนั้น บุญทั้งหลายย่อมต้อนรับบุคคลผู้ทำบุญ ผู้ไปจากโลกนี้สู่โลกอื่น เหมือนญาติต้อนรับญาติที่รักผู้กลับมาฉะนั้น นายนันทิยะได้ฟังดังนั้น ก็ชื่นอกชื่นใจเป็นอย่างยิ่ง จึงถวายทานทั้งหลาย กระทำบุญทั้งหลายมากมายยิ่งขึ้น เมื่อเขาจะไปค้าขาย ได้บอกนางเรวดีว่า ที่รัก สังฆทานก็ดี ปากวัดเพื่อคนอนาถาก็ดีที่ฉันตั้งไว้ เธออย่าลืมเสีย จงให้ดำเนินไปตามเดิม นางรับคำว่าจะจัดการให้ นายนันทยะเดินทางไปพักอยู่ในที่ใดๆ ก็คงถวายทานแก่ภิกษุทั้งหลาย และให้ทานแก่คนอนาถาตามสมควรแก่ทรัพย์ ในที่นั้นๆเหมือนเดิมไม่เคยขาด การทำทานเป็นดังลมหายใจเข้าออกของเขา พระขีณาสพทั้งหลายมารับทานแม้แต่ที่ไกลๆ เพื่ออนุเคราะห์เขา ฝ่ายนางเรวดีทำใจให้ยินดีต่อการให้ทานอยู่เพียงสองสามวันเท่านั้น ใจตระหนี่ที่ซ่อนอยู่ของนางก็แสดงอาการของมันออกมา นางงดอาหารสำหรับคนอนาถาผู้ยากจนทั้งหลาย แม้สำหรับภิกษุทั้งหลายนางก็ได้ถวายข้าวต้มผสมน้ำตาลเป็นภัตตาหาร และมีน้ำส้มบ้าง นางได้โปรยเม็ดข้าวสุกซึ่งเหลือจากที่คนบริโภค มีชิ้นปลาชิ้นเนื้อปนอยู่มีกระดูกเกลื่อนกลาดในสถานที่ฉันอาหารของภิกษุทั้งหลาย แล้วเป่าประกาศ แสดงแก่คนทั้งหลายว่า ท่านทั้งหลายจงดูการกระทำของพวกสมณะ พวกสมณะทิ้งขว้างของที่เขาถวายด้วยศรัทธากันอย่างนี้ ช่างน่าน้อยใจนัก สามีผู้สุนทรทานไม่ได้มีส่วนช่วยอะไรให้นางเป็นคนดีขึ้นมาได้เลย ไม่กี่วันจากนั้น นายนันทิยะเสร็จจากการค้าขายได้กำไรกลับมาได้ทราบความเป็นไปดังนั้นจึงไล่นางเรวดีออกจากบ้าน ในวันที่สอง เขาก็ได้ถวายทานเป็นอันมากแด่ภิกษุสงฆ์มีพระพุทธเจ้าเป็นประมุข ได้ให้นิจภัตและอนาถภัตดำเนินไปโดยชอบอย่างเดิม เขาตั้งนางเรวดีที่พวกสหายนำกลับมาคืนให้เป็นผู้ใหญ่ในการดูแลอาหารด้วยหวังว่า นางคงสำนึกแล้วเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมได้ เปลี่ยนสีฟ้าบางทียังง่ายกว่าเปลี่ยนใจคน จากนั้นมาไม่นาน นางนันทิยะตายไปบังเกิดในวิมานของตนในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ฝ่ายนางเรวดีสั่งให้เลิกทานทุกอย่างแล้วเที่ยวด่าบริพาทภิกษุสงฆ์ด้วยเข้าใจว่าเพราะสรณะเหล่านี้ ฉันจึงเสื่อมลาภสักการะ ให้ถูกคนเป็นอันมากดูถูกเหยียดหยาม ไม่ต้องทานมันละ บาปกรรมทำมาถึงข่าวให้ผล ท้าวเวสสุวรรณบัญชายักษ์สองตนว่า ท่านทั้งสอง จงไปป่าประกาศในนครพาราณสีว่า จากวันนี้ไปเจ็ดวัน นางเรวดีจะถูกโยนใส่นรกทั้งเป็น มหาชนได้ฟังดังนั้นเกิดสลดใจ ทั้งกลัวหวาดสะดุ้งหวาดหวั่นพรั่นพรึงไปตามๆกัน เกิดอาการขนพองสยองเสียน นางเรวดีเองครั้นได้ยินข่าวลือเช่นนั้นก็ขึ้นปราสาท ปิดประตูแล้วนั่งอยู่ที่นั่น ในวันที่เจ็ด ท้าวเวสสุวรรณซึ่งถูกบาปกรรมของนางเรวดีตักเตือนให้ต้องลงโทษนางให้สาสม จึงบัญชาสั่งยักษ์สองตน ผู้มีผมและหนวดสีดำปนแดงแสงเรือง มีจมูกเบี้ยวบิดผิดปกติ มีเขี้ยวงงในตาสีแดง มีผิวพรรณเสมอด้วยยางสน มีรูปร่างน่ากลัวเหลือเกินให้ไปจัดการตามที่สั่งไว้ข้างต้นนั้น ยักษ์ทั้งสองตนเข้าไปจับนางเรวดีขู่ตวาดว่า จงลุกขึ้นนางเรวดีผู้แสนจะชั่วช้า ไม่ชอบให้ทาน ประตูนรกเปิดแล้วสำหรับเจ้า พวกเราจะนำเจ้าไปโยนลงนรกอันเป็นสถานที่ทอดถอนใจของเหล่าสัตว์นรก แล้วก็จับแขนนางเรวดีคนละข้าง พามุ่งตรงไปยังนรก ผ่านไปทางที่อยู่ของหมู่เทวดา นางเรวดีเห็นวิมานหลังหนึ่ง สวยงามตระการตานัก จึงถามยักษ์ว่า นั่นวิมานของใครมีรัศมีแสงอาทิตย์น่าพอใจ เรืองรองงดงาม น่าอยู่อาศัย ปกคลุมด้วยตะข่ายทอง เนืองแน่นไปด้วยเทพบุตรและเทพธิดา รุ่งโรจน์ดังแสงอาทิตย์ หมู่เทพนาลีรูปไร้กายด้วยกันจันหอม ช่วยทำวิมานทั้งภายในและภายนอกให้งดงาม วิมานนั้นมีรัศมีปรากฏเสมอด้วยแสงอาทิตย์ คนที่ขึ้นสวรรค์บันเทิงอยู่ในวิมานเป็นใครกัน ยักษ์กล่าวว่า ที่กรุงพาราณสี มีอุบาสกชื่อนันทิยะเป็นคนชอบให้ทานไม่ตระหนี่เป็นทานบดี รู้ความประสงค์ของผู้ขอ วิมานที่เนืองแน่นไปด้วยเทพบุตรและเทพธิดา รุ่งโรจน์ดังแสงอาทิตย์นั้นเป็นของนันทิยะอุบาสก หมู่เทพนารีลูบไล้กายได้กันจันหอม ช่วยทำวิมานทั้งภายในและภายนอกให้งดงาม วิมานนั้นมีรัศมีปรากฏเสมอด้วยแสงอาทิตย์ คนที่ขึ้นสวรรค์บันเทิงอยู่ในวิมานก็คือ นันทิยะอุบาสก นางเรวดีได้ยินชื่อว่านันทิยะก็ให้รู้สึกชุ่มชื่นหัวใจ ปานดังจะได้ที่พำนักอันยิ่งใหญ่ รีบกล่าวในทันทีว่า นันทิยะ นันทิยะเหรอ ฉันเป็นภรรยาของนันทิยะอุบาสก เป็นใหญ่ในบ้านเป็นใหญ่ในทรัพย์สินทั้งหมดของเขา บัดนี้ฉันจะรื่นรมในวิมานของสามีนั้น พาฉันไปที่นั่นที ยักษ์สองตนนั้นไม่สนใจไม่ใยดีไม่ยอมเชื่อ จึงพาตัวนางลงไปใกล้อุสธนรกแล้วกล่าวว่า นางผู้แสนจะชั่วช้า นรกนี่แหละ สมบัติของเจ้า สวรรค์นั้นไม่ใช่แน่นอน บุญจะไม่ได้ทำไว้ในมนุษย์โลก เพราะคนตระหนี่มักโกรธ หนาแน่นด้วยบาปธรรม เจ้าจะอยู่ร่วมกับชาวสวรรค์ไม่ได้ นี่แหละนรกสำหรับเจ้า นี่แหละ รางวัลแห่งความชั่วช้าสามานของเจ้า นางเรวดีเห็นนายนิรยาบาลสองตน พากันมาฉุดคร่าตน เพื่อจะโยนลงไปในคูถานรก ชื่อว่า สังสวกะให้ได้จึงถามว่าทำไม นรกนั้นจึงมีแต่อุจจาระปัสสาวะสิ่งสกปรก เหตุไฉนอุจจาระนี้จึงเหม็นร้ายกาจคละคลุ้งไปทั่ว ชวนให้สะอิดสะเอียนเสนี่กระไร นายนิรยาบาลตอบว่า นางเรวดี นรกที่เจ้าจะหมกไหมอยู่หลายพันปีนี้มีชื่อว่า สังสวกะนรกลึกหนึ่งร้อยชั่วคน นางเรวดีเห็นท่าไม่รอดแน่ จึงเล่นแง่ถามยักษ์ทั้งสองตนนั้นอย่างคนหัวหมอว่า พวกท่านคิดดูดีหรือยัง ฉันทำกรรมชั่วทางกายวาจาใจอะไรหรือจึงต้องตกสังสวกนรกนี้ นายนิรยาบาลตอบว่า เจ้าลวงสมณพราหมณ์และวณิพกพวกอื่นด้วยการกล่าวเท็จ ด่าว่าผู้มีศีลไม่ให้ทานขี้เหนียว แม้สามีจะให้ทำบุญทำทานอย่างไรใจของเจ้าก็ยังไม่เอา นั่นแหละบาปที่เจ้าทำมาไว้เพราะบาปนั่น เจ้าจึงต้องตกสังสวกานรกนี้ เจ้าจะต้องหมกไหมอยู่ในนรกนั้นหลายพันปี นายนิรยาบาลทั้งหลายจะตัดมือเท้าหูแม้กระทั่งจมูก อันหนึ่ง ฝูงนกกาก็จะพากันมารุมจิกกินเจ้าที่ดิ้นทุรนทุรายอยู่ในที่นั้น นางเรวดีเห็นทีไม่รอดแน่ จึงกล่าวอย่างอ้อนวอนขอผัดผ่อน ให้ได้กลับไปสร้างคุณงามความดีก่อนว่า โปรดเถิดพ่อคุณพ่อยักษ์ใจดีมีกรุณา เมตตาต่อสรรพสัตว์ ฉันผิดไปแล้วขอพ่อทั้งสองช่วยนำดิฉันกลับไปทีเถิดดิฉันจักสร้างกุศลกรรมที่คนทำแล้วได้รับความสุข และไม่เดือดร้อนในภายหลังนั้นให้มาก ด้วยการให้ทานประพฤติธรรมสม่ำเสมอ การสำรวมและการฝึกอินทรีย์ ฉันสาบาน ฉันจะกลับเนื้อกลับตัวสมัย ให้โอกาสฉันเถอะ สงสารฉันที ฉันจะเป็นคนดีจริงๆ การห้ามสายน้ำที่ไหลรุนแรงหนักหน่วงให้หยุดนิ่งยังมีโอกาสเป็นไปได้ หรือแม้แต่การห้ามพระอาทิตย์ที่มองเห็นนั้นไม่ให้เคลื่อนเลื่อนไปนั้น ยังพอมีท่าว่าจะเป็นไปได้บ้าง แต่การจะห้ามผลกรรมนั้นไม่มีโอกาสแน่ เพียงแต่คิดก็ไม่ควรจะคิด กรรมดีของนางถึงทางตัน กรรมชั่วของนางถึงทางโล่ง กรรมชั่วกำลังจะให้ผลของมัน นายนิรยาบาลกล่าวซ้ำทับในทันทีว่า เมื่อก่อนเจ้าประมาทมัวเมา ไม่ยอมทำคุณงามความดี บัดนี้จะมาร่ำไห้ทำไมเล่า เจ้าจักต้องเสวยผลกรรมทั้งหลายที่เจ้าทำเอาไว้เอง นางเรวดีสำนึกด้วยน้ำตาไหลนองหน้า กล่าววาจาฝากอย่างหมดอาลัยว่า ใครจากเทวโลกไปยังมนุษย์โลก เมื่อถูกถามพึงกล่าวถ้อยคำของดิฉันว่า ขอท่านทั้งหลายจงถวายทาน คือผ้านุ่งผ้าห่ม ที่นอน ที่นั่ง ข้าวและน้ำ ในสมณพราหมณ์ทั้งหลายผู้ปล่อยวางอาชญาเพราะว่าคนตระหนี่มักโกรธมีบาปธรรม ย่อมไม่ได้เกิดร่วมกับผู้ไปสวรรค์ ถ้าดิฉันนั้นจากที่นี่ไป ได้เกิดเป็นมนุษย์แล้ว จักรู้ความประสงค์ของผู้ขอสมบูรณ์ด้วยศีลมักสร้างกุศลให้มากด้วยการให้ทาน การประพฤติธรรมสม่ำเสมอ การสำรวมและการฝึกอินทรีย์ ดิฉันจักปลูกสวนไม้ดอกไม้ผล จักตัดทางเข้าไปในสถานที่ที่เดินลำบาก ขุดบ่อน้ำ และตั้งน้ำดื่มไว้ด้วยใจที่ผ่องแผ้ว จักเข้าจำอุโบสถศีลซึ่งประกอบด้วยองค์แปดทุกวันขึ้นสิบสี่ค่ำสิบห้าค่ำและแปดค่ำแห่งปัก ตลอดวันปฏิหาริยปัก ดิฉันผู้สำรวมระวังในศีลตลอดเวลา และจักไม่ละเลยในการให้ทาน เพราะผลกรรมนี้ ดิฉันได้เห็นเองแล้ว พลันจบคำกล่าวของนาง นายนิรยาบาลทั้งหลายช่วยกันจับนางเรวดีที่กำลังพร่ำเพลอดิ้นรนไปมาอยู่นั้นให้เท้าชี้หัวดิ่งลงไปในนรกอันน่ากลัว นางเรวดีได้กล่าวก่อนตกลงไปในนรกว่า ชาติก่อนฉันตระหนี่ด่าว่าสมณพราหมณ์ และลวงสามีด้วยเรื่องไม่จริง จึงหมกไหม้ในนรกที่น่ากลัว สิ่งที่เทพบุตรและนางเปรตนี้อยากให้และอยากได้จากคนเป็น เทพบุตรต้องการสื่อให้ทราบว่าการทำบุญนั้นมีผลจริง ส่วนนางเปรตนี้ สื่อให้ทราบว่าผลแห่งความชั่วมีจริง และเมื่อถึงวันตายเข้าจริงๆเราจะผัดเพี้ยนกลับตัวกลับใจในขณะนั้นไม่ได้อย่างแน่นอน จงรีบทำบุญก่อนจะหมดบุญ